นักวิทยาศาสตร์พบว่าสุนัขกำลังเข้าสู่ช่วงใหม่ของวิวัฒนาการ ซึ่งถูกขับเคลื่อนจากการที่พวกมันเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตมนุษย์ในยุคใหม่ ปรากฏการณ์นี้มักถูกเรียกว่า วิวัฒนาการในเมือง ซึ่งมีรากฐานมาจากการถูกนำมาเลี้ยง และปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมของมนุษย์เป็นเวลานาน ซึ่งแตกต่างจากบรรพบุรุษที่เป็นสัตว์ป่า สุนัขในยุคใหม่ต้องเผชิญกับแรงกดดันจากการคัดเลือกที่เกิดจากวิถีชีวิตในเมือง อาหาร และการมีปฏิสัมพันธ์ทางสังคม การเปลี่ยนแปลงทางวิวัฒนาการที่สำคัญได้แก่ ความสามารถในการปรับตัวทางสังคมที่เพิ่มขึ้นทำให้สุนัขสามารถตีความอารมณ์ และคำสั่งของมนุษย์ได้ดีขึ้น งานวิจัยชี้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงในระดับที่เชื่อมโยงกับพฤติกรรม และการตอบสนองต่อความเครียดทำให้สุนัขสามารถใช้ชีวิตในเมืองที่แออัดและมีเสียงดังได้ดีขึ้น การเปลี่ยนแปลงด้านอาหาร โดยสุนัขจำนวนมากกินอาหารสำเร็จรูป ส่งผลต่อกระบวนการเผาผลาญอาหาร และระบบย่อยอาหารทำให้เกิดการคัดเลือกสุนัขที่สามารถจัดการกับอาหารแคลอรี่สูงได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ สภาพแวดล้อมในเมืองยังส่งเสริมให้เกิดการคัดเลือกสุนัขพันธุ์เล็กที่เหมาะสมกับพื้นที่จำกัดมากขึ้น การผสมพันธุ์โดยมนุษย์ยังช่วยให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ โดยให้ความสำคัญกับลักษณะที่เชื่อง หรือมีรูปลักษณ์ที่สวยงาม มากกว่าสัญชาตญาณในการเอาตัวรอด การผสมข้ามสายพันธุ์ที่เพิ่มขึ้นของกลุ่มสุนัขในเมือง อย่างเร่งความหลากหลายทางพันธุกรรมนำไปสู่ลักษณะใหม่ๆ ในจีนพูล แม้การปรับตัวเหล่านี้จะช่วยเพิ่มความใกล้ชิดและผูกพันระหว่างสุนัขกับมนุษย์มากยิ่งขึ้น แต่ก็ทำให้เกิดความกังวลเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพ ที่เชื่อมโยงกับการผสมข้ามสายพันธุ์แบบบังคับ เช่น ปัญหาเกี่ยวกับระบบหายใจหรือข้อต่อ วิวัฒนาการที่กำลังดำเนินอยู่นี้ เน้นให้เห็นถึงผลกระทบสำคัญที่สังคมมนุษย์ มีต่อชีววิทยาและพฤติกรรมของสุนัข